เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นแบบ Full Team นะครับของตัว E5 กายแท้วิญญาณยุทธพร้อมกับใส่กุญแจขั้นสุดเล่นแบบเต็ม max ดู damage การเล่นจัดอะไรต่างๆ WineNight Gamer จัดให้กับทีมของจารแจ็คลุยกันครับ อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม กับ full team ตีกระดูกนะครับฉบับมีกายแท้วิญญาณยุทธเรียกได้ว่ากายแท้มาเร็วสมการรอคอยนะเรียกว่าไม่ต้องรอกันนานกายแท้ก็มาจุติให้กับเรานะครับโดยทีมที่จารจัดเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหนั่งทำของเป็นชั่วโมงครับเรียกว่ามันมีหลายอย่างนะครับก็เลยเข้ามานั่งทำของเยอะเลยอันนี้คือยังไม่หมดกระเป๋าด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทำคลิปไปก่อนแล้วค่อยว่างๆไปทำใน stream อีกทีนะครับ โดยในทีมปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวละครในการยืนตำแหน่งแบบนี้นะซึ่งมันขึ้นอยู่กับบางคนที่อยากจะเอาเสียไปเป็นเร็วนะครับและเอา E5 มาถือ ATK ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันทั้งคู่เลยอันนี้ที่จารย์พูดถึงคือจารย์มีกุญแจหลงๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับ INSP นะครับเป็นแหวนสาย2นะครับก็จะเป็นด้านพลังจิตเต็มที่เต็ม max นะครับมีแหวนพวกต้นไม้พวกงูเนตรมายานะครับ ทางด้านของออสการ์นะครับจานไม่ได้เปิดตาแหวน9แรงกดดันเพราะว่าเต่าจานของน้อยตอนนี้จานเราทำแค่เพียงตัวเดียวคือทำเต่าให้เร็วกว่าออสการ์ตอนเปิด ตาแหวน9เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าใช้ความสามารถที่เป็นระดับแหวน8นะก็เป็น crit rate ใส่แบบเต็ม max ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวเสี่ยวไปครับอันนี้เนี่ยจานได้ทางด้านของตัวกุญแจหลงๆมาแล้วนะจานเปิดกุญแจหลงๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยต้องคุม status ที่มีอยู่ในทีมทุกตัวให้มีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวครบทุกคนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะจานใส่เป็นพลังจิตนะครับจะได้ใช้ความสามารถของหลงๆได้เต็มที่ถึงแม้ว่าจะเปิดแค่เพียงเลเวล40นะครับถ้าเปิดเลเวล60จานว่าน่าจะได้ผลที่ง่ายขึ้นนะครับพวกเลเวล50 60กุญแจเนี่ยมันใช้ level up เยอะมากนะของหลงๆนะครับแต่มันก็ดูแบบค่อนข้างคุ้มนะอันนี้ก็เอาไปใช้แหวนใหม่นะครับจานยัง ฟิวชั่นไม่ได้นะครับก็เลยขอใช้แหวนแบบฉบับแบบแหวนใหม่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ทางหน้าของตัวปิงตี้นะครับก็เป็นแหวน crit damage จานไม่เปิด8ไม่เปิด9นะครับ ไม่ใช่แรงพลังกดดันวิญญาณเล่นธรรมดา damage แม่งดีกว่านะครับไม่รู้มัน จะ ปรับโยกได้เมื่อไหร่นะครับทางด้านของเต่านะครับแหวนสาย2นะครับอันนี้ก็จริงๆเป็นตัวเลือดนะครับ เนี่ยต้องใส่ให้มันเร็วๆเข้าไว้ครับ ก็ใส่ speed บวกกับทางด้านของเลือดนะครับทำ speed ให้ลงตัวและที่เหลือก็ลงเลือดตำแหน่งมันต้องยืนในตำแหน่งที่เรายืนเอาไว้นะครับมันสำคัญมากๆเรื่องตำแหน่งนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวอีห้าวนะครับอีห้าวจะใช้แหวนรองเป็นทางด้านของตัว crit damage sharing ให้กับตัว ปิงตี้นะครับจะเป็นพลังจิตก็ได้นะ meta อนาคตเดี๋ยวตอนมี จังหวะปรับของเพิ่มมากขึ้นมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแหวนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพลังจิตจะได้คุ้มค่ากว่าแต่ว่าเราใช้เป็น crit damage เป็น base ไว้ก่อนนะครับ ปัจจุบัน status จันมันไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้นเวลาการแชร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าการแชร์ของตัวอันนี้กันบ้างครับ อีห้าวนะครับ ก็เป็นหน้าประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเรื่องของ speed เรื่องของ ATK นะครับ ที่ให้เราได้ถือครองเอาไว้นะก็เอาเสี่ยวไปเป็นถือ speed หรือ ATK ก็ได้ E5 กับเสี่ยวไป2ตัวนี้สามารถสลับตำแหน่งแล้วก็สลับ status การถือได้นะครับขึ้นอยู่กับทีมของเราจะดันไหวไหมบางคนเนี่ยดัน ATK ไม่ไหวดัน speed ได้ง่ายกว่าเอา speed ขึ้นมาก็ได้ครับจะได้เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะขึ้นอยู่กับทีมของเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของตัวทีมในปัจจุบันของจารนะครับอย่างที่บอกว่าจารเปิดกุญแจหลงๆแล้วก็เลยต้องคุม status สักหน่อย เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับว่าเป็นยังไงฉายาเกือบลืมนะครับก็จะเป็น แยมยาวยินยิบฉายาพื้นฐานที่ดีที่สุดหรือว่าใครมีฐานะของโกมาก็ใช้ได้ถ้ามีเงินรวยๆหน่อยนะ buff อันนี้แรงมาก เรื่องของวิธีการตีนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับโดยอีห้าวจานจะถือแหวนทุกอย่างที่มาจากน้องเซียวเซียวดังนั้นอีห้าวจะเป็นคนแปะ damage ครับ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งรีบใช้ skill น้องอีห้าวนะครับเอาอีห้าวกดตีธรรมดาเอาไว้นะครับเพื่อ มันจะได้ไม่ใช้ skill กายแท้อีห้าวจะเปิดใช้งานทันทีเมื่อเริ่ม turn มานะครับ buff ต่างๆจารย์อธิบายไปในตอนคลิปที่เป็น คลิป buff น้องเรียบร้อยแล้วนะ จารย์ไม่ต้องอธิบายเพิ่มหลักๆก็เป็น stack damage นะครับจากเทพอารมณ์ต่างๆ ข้อมูลหัวจานเนี่ยขึ้นครบทุกคนนะครับมี ATK คิด damage ทุกอย่างขึ้นครบนะ ทุกคนถือเหมือนเดิมนะครับ จะมีแค่ การแบบสับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เราก็ทำ damage นะครับเหมือนเดิมครับเริ่มการเก็บปลานะครับ แล้วก็อย่าลืมเลี้ยงเกตออสการ์ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับทีมอีห้าวไม่มีอะไรไกลแท้เขาเปิดง่าย นะเปิดก่อนตัวอาอินด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเราไม่ต้องกังวล พวก ตัว ฟังก์ชันต่างๆของเขาเลยมันเล่นง่ายอยู่แล้วกับตัวทางด้านของ อีห้าวนะครับ ออสการ์ตอนนี้เราก็จะเลี้ยงเกตนะครับ พอดี แล้วก็อันนี้เรายังไม่รีบนะครับ เรายังไม่รีบนะ แล้วก็จะใช้อาเอียนเป็นแหวน9เป็นตัวแรกนะครับ ออสการ์ใช้แหวน9เป็นตัวที่2นะ ตอนใช้ ตัวหลอดแหวนเนี่ยอย่าลืมที่จะ เลี้ยงเกตมันด้วยนะครับ ตีปกติปิงตี้1ทีนะครับ2ทีก็ได้นะ เพื่อเป็นการเลี้ยงเกตนะครับ ไอตัวนี้จะยังไม่รีบแปะนะครับ เพราะว่า แปะเร็วเดี๋ยวไม่ได้เล่น อ่ะแปะสักประมาณ 60% ครับ อันนี้จะเลี้ยงเกตออสการ์มาให้ส้มนะครับ ก็เป็นแหวน8แหวน9เรียบร้อย แล้วก็เปิดเป็นปิงตี้ แล้วก็ตามด้วย E5 ก็ได้ครับ ที่เป็นแหวน9เนี่ยที่เหลือตอนนี้ก็เป็น auto แล้วล่ะนะครับ ไม่ได้มีอะไรก็ มีหน้าที่ buff นะครับ เราแปะช้ามากเลยเนี่ย คือจังหวะรอบแต่ละทีมมันมีไม่เหมือนกันอะแปะตอน60เป๊ะๆแบบนี้นี่ ถือว่า อันตรายอยู่นะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าเล่นแบบเสี่ยงนะครับ ก็คืออยากได้ buff แบบเต็มที่ก็ต้องแปะให้มันพอดีพอดีอะ แต่นี่คือน่าจะพอดีเกิน ก็มาลุ้นกันว่าจะพอดีแค่ไหน damage แรงมากนะครับ นี่เราเพิ่ง ต้นๆเองอะเราได้เป็น MP9 ไปแล้วอะ คือ E5 มาคือ damage เราแม่งแบบ ทะลุทะยานมากครับ โคตรดี ใช้แหวน9ครับ เก็บปลานะครับ ตอนนี้เต่าก็เก็บปลาเรียบร้อย5ชั้น ทุกคน5ชั้นอย่างต่ำแล้วครับ จะมี E5 ที่ชาร์จลงไปหน่อยนะ ก็เหตุผลก็คือเรากักแหวนเขา แต่จางคิดว่านี้เราแปะช้าไปนิดนึง ถ้าจะลดนะครับ ลดทอนตัว เวลานะครับ ดูว่า buff แต่ละตัวของทีมเราเนี่ยเต็มหรือยัง อย่างเช่นเต่าจานไม่มีกระดูกฟิวชั่นนะครับ ดังนั้นเต่าจานเนี่ยมันจะ ได้เต็มที่ แค่ตัว6ครับ จานก็ตีปกติเพื่อลดระยะเวลา buff ก็ได้ นะแล้วก็ออสการ์ตีปกติก็ได้ ดูเกรดในทีมว่ามันเลี้ยงกันพอไหมนะครับ จะได้ลดระยะเวลาในการ เสียเวลาในการตีนะครับ แหวน9ครับ แล้วก็ขอตีธรรมดาอีก5สักทีหนึ่งแต่จริงๆเราตีต้นเกมไปแล้วจานคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับเสี่ยวไปครับ ถ้าเหมือนกับเสี่ยวไปอ่ะ มันต้องมีช่วง ที่เป็นกระดูกนะครับอ่ะ จานคิดว่าเวลามันทันนะ เนี่ยเวลาทันกลายเป็นว่าเราลดเวลาลงไปสัก turn หนึ่งครับทำ loop ตัวเองให้ดูโอเค MP10 ไปแล้วครับ ซาลาเปาลูก4นะครับโอ้ damage แรงมากครับ เนี่ยกายแท้ก็กด skill เรื่อยๆเรารอตีธรรมดา นะความเร็ว speed จาน 1,800 นะครับสำหรับ E5 กำลังดีอ่ะจานว่าต่ำกว่าไม่ควรต่ำกว่า 1,600 1,700 BP 10ครับ ยังเหลือเวลาอีกนะเนี่ยนี่ขนาดแปะตอน 60% นะครับเผลอๆแปะประมาณ 57-58 ยังทันเลย อย่าลืมว่าทีมเรามันเร็วทุกอย่างเร็วขึ้นครับมันไม่ต้องรอเวลาขนาดนั้นคนลูปเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้น มันก็เลยค่อนข้างง่ายในการ control นะครับ ตีธรรมดาครับ แล้วก็ตีธรรมดาทีหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเสี่ยวปลายมาลัด turn อ่ะกลับมาล้างมือนะครับเมื่อกี้พลาดไป อันนี้ระเบิดเลยก็ได้นะครับถ้ามีโอกาส โอ้ปิงตี้มัน เบิ้ลจัดเสี่ยวปลายแล้วตีปกติไปก่อนดีกว่า โอเคได้ 100,000 BP 10นะครับเหมือนจะได้ประมาณแสนแสนสองแสนนี่แหละดิบอยู่เล็กๆน้อยๆโอ้แต่ว่า damage ขึ้นมาแบบ ก้าวกระโดดมากครับ สมกับเป็นระดับหัวจ่ายสายควบคุมจริงๆ ก็ถือว่า damage ที่ทำมาได้เนี่ยคุ้มกับที่ปั้นเลยนะครับรอบนี้จานเจ็บไม่หนักมากตัวละครนะแต่ว่าผลึกจานยังเป็นแค่เลเวลระดับเลเวล2คงต้องใช้เวลาในการปั้นเศษยาวๆครับปั้นกันยาวๆไปผลึกมี7อันก็ได้สักเลเวล7เลเวล8อะไรพวกนี้จานก็พอใจละไม่ได้ ซีเรียสขนาดนั้นนะครับก็เอาเท่าที่เอาไหวเนาะก็เดี๋ยวมันมีเลเวล10เลเวล11เป็นกิจกรรมในอนาคตที่เป็นตัวลอตเตอรี่นะครับที่เราจะได้เป็นผลึกพิเศษอัพจากเลเวล10เป็นเลเวล11อ่ะ ด้วยความที่ meta มันไปเรื่อยๆของมันเยอะขึ้น status มันเยอะขึ้นนะครับการแชร์มันจะได้เยอะขึ้นไปด้วยตามนั้นนะครับก็ไปรอเล่นกันอีกทีกิจใหญ่ตอนตรุษจีนแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นทีมที่จานเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า happy มากเลย damage แม่งพุ่งจ้า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีม meta ของจานฉบับจารแจ็คนะครับสำหรับทีม ฮวี่ฮ่าว SP นะครับก็เรียกว่าเข้ามาเปลี่ยนแทนเซียวเซียวตำแหน่งเดียวนะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นมีแค่ตอนไม่เป็นแหวน8อาจจะต้องเล่นตำแหน่ง3ตำแหน่ง2อะไรเงี้ยแต่พอเป็นแหวน8ทุกอย่างมันก็จะง่ายจะ flow มากขึ้นเราจะเล่นได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ buff damage ของเขาเป็น buff ที่ง่ายครับเล่น auto เก็บอย่างเดียวมีแค่แปะแหวนต้นไม้ให้มันพอดิบพอดีกับการเล่นแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 เติมช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัทุกคนมีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า